สวัสดีครับ นะครับ อันนี้ก็เป็นคลาสที่สามนะครับที่เรา ในรายวิชาชลศาสตร์นะครับ ก็ อย่างที่บอกไปนะครับ มันไม่สามารถลงรายละเอียดลึกได้หมดนะครับ มันก็จะหาแค่ใจความสำคัญในบางส่วนนะครับ พอดีวันนี้มีการแข่งปั่นจักรยานด้วยนะครับ จะยุ่งๆหน่อย อ่ะก็จะมี รายละเอียดบางส่วนนะครับ วันนี้ไม่เยอะนะครับ วันนี้เอาแค่หัวข้อเดียวนะครับ ก็จะเป็นหัวข้อจลศาสตร์ของการไหลนะครับ ที่จริงคำว่าจลศาสตร์มันก็คือ เอาง่ายๆเลยมันก็คือ เขาเรียกว่ามันเป็นการศึกษาพฤติกรรม ครั้งที่แล้วเป็นสถิตศาสตร์ใช่ไหมครับ สถิตก็คืออยู่นิ่ง แต่ตอนนี้มันเริ่มมีการเคลื่อนที่ พอมันเริ่มมีการเคลื่อนที่ของของไหลนะครับ ดังนั้นเราจะต้องศึกษาว่า มันเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ต้องมีอะไร ต้องมีระยะทาง ต้องมีความเร็วใช่ไหมครับ มีความเร่งนะครับ มีอะไรต่างๆที่มันมีส่วนที่ทำให้มันเกิดการไหลได้ นะครับ การไหลคืออะไร ง่ายๆครับ คือการย้ายจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งได้ นะครับ ครั้งที่แล้ว ครั้งที่แล้วเป็นที่เราศึกษากันก็เป็นความดันกับแรงดัน นะครับ ของสถิตศาสตร์ก็คือพื้นที่น้ำอยู่นิ่ง นะครับ น้ำอยู่นิ่งก็เช่นขวดตรงนี้นะครับ ไม่ได้มีการขยับแต่อย่างใด นะครับ แต่ถ้าเป็นของไหลถ้านึกถึงง่ายๆที่สุดก็น่าจะเป็นท่อประปา นะครับ การเดินเมนท่อประปาบางทีเราเริ่มจากท่อที่มีขนาดใหญ่อาจจะเป็นสองนิ้วนะครับ แล้วค่อย ซอยย่อยนะครับ ต่อย่อยออกมาเป็นสี่หุนอะไรของเราก็ว่าไป ใช่ไหมครับ เหมือนกันครับ ส่วนใหญ่ให้นึกถึงในส่วนนั้นเป็นเกณฑ์นะครับ บางคนเขาสับสนนะครับว่า ไอการไหลมีความเร็วมีความเร่งตรงนี้นะครับ เป็น เป็นไดนามิกหรือเป็นพลศาสตร์ แต่ที่จริงไม่ใช่นะครับ เป็นแค่ จลศาสตร์เท่านั้น ถ้า ไอแรงที่เกิดจากการไหล ไหลแล้วเกิดแรงนะครับ ไปกระทบกับส่วนต่างๆของโครงสร้างโครงสร้างอย่างเงี้ย เออ อันนี้อาจจะเป็นไดนามิกนะครับ โอเค ไม่ยากครับ ผมยกมาแค่หัวข้อเดียวในวันนี้นะครับ ต่อเลย ยกย้ายนิดนึงนะครับ มารู้จักชนิดของการไหลกันก่อนนะครับ ที่จริงคำว่า ของไหลเนี่ย หรือการแบ่งการไหลเนี่ย มันแบ่งได้หลายทฤษฎีมากเลยนะครับ แต่ผมยกตัวอย่างมาแค่ทฤษฎีเดียวในวันนี้นะครับ ก็คือเราจะแบ่งชนิดของของไหลตามเวลา นะครับ เอาเวลาเป็นเกณฑ์เลย นะครับ มันจะแบ่งออกมาเป็นสองลักษณะ ก็คือการไหลคงที่และการไหลไม่คงที่ การไหลคงที่สรุปง่ายๆ มันคือการไหลจะไม่เปลี่ยนแปลงตามเวลา เหมือนกับว่าเราขับรถยนต์นะครับ ขับรถยนต์แล้วเหยียบประคองให้มันอยู่ที่ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงตลอดเวลานะครับ ทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นความเร็วมันก็จะคงที่ ใช่ไหมครับ ความเร็วคงที่อัตราอัตราการเขาเรียกว่าอะไร อัตราเร็วก็คงที่นะครับ ไอ้สมการนี้ก็จะเป็นเส้นตรงกราฟเวลาเท่าไหร่ก็ช่างกราฟของความเร็วหรืออัตราการไหลความดันความลึกพวกนี้จะเป็นเส้นตรงไปเลย นะครับโอเคส่วนการไหลไม่คงที่ก็คืออาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตามเวลา เปลี่ยนแปลงได้ยังไงอ่ะบางทีเราขับรถมันขึ้นเนิน ใช่ไหมครับเหยียบด้วยความเร็วเท่าเดิมแหละนะครับเหยียบด้วยความเร็วเท่าเดิมแต่พื้นที่ตรงนั้นมันแตกต่างออกไปมันจะทำให้ความเร็วของเราลดลงใช่ไหมครับเช่นเดียวกันครับเวลาลงเนินนะครับ เหยียบด้วยความเร็วเท่าเดิมความเร่งเท่าเดิมความเร็วเท่าเดิมแต่เราจะรู้สึกได้เลยว่ามันเร็วขึ้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพผิวมามีส่วนด้วยในช่วงเวลานั้นๆนะครับหรือแม้กระทั่งเราเหยียบรถด้วยอัตราเร่งเท่าเดิม แต่เมื่อเวลาผ่านไปกราฟมันก็จะพุ่งสูงขึ้นไปเรื่อยๆเพราะว่าความเร็วมันจะเพิ่มขึ้น นะครับโอเค ดังนั้นผมเลยเลือกเกณฑ์ตัวนี้นะครับที่จริง ในหัวข้ออื่นก็จะมีการไหลแบบสม่ำเสมอการไหลแบบไม่สม่ำเสมอมันก็ใกล้เคียงกันกับการไหลคงที่และไม่คงที่ นั่นเองนะครับ โอเคผมเอาแค่เกณฑ์เดียวนะครับ ซึ่ง มันน่าจะตอบโจทย์อยู่นะครับ โอเคเรามาดูถึงสมการการไหลต่อเนื่องก่อน นะครับสมการการไหลถ้าไหลธรรมดาอะ การไหลต่อเนื่องก็คือการโยกย้ายจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่ง นะครับ โดยจะหาใช้หาความสัมพันธ์ของอัตราการไหลความเร็ว และพื้นที่หน้าตัดการไหลตามหัวข้อนี้เลย นะครับ เอาง่ายๆนะครับการไหลที่จริงการไหลมันจะไม่สูญเสีย มัน ไม่สูญเสียคืออะไรไม่สูญเสียก็คือมันไม่ได้หายไปไหนไอ้ของของไหลอ่ะสมมุติว่าอยู่ในท่อท่อหนึ่งอะครับ ท่อที่มีขนาดใหญ่กว่าไปยังท่อที่มีขนาดเล็กกว่าไอ้น้ำที่อยู่ในท่อตรงนี้ เติมไปหนึ่งลิตรไปอยู่ท่อหนึ่งมันก็ต้องเป็นหนึ่งลิตร นะครับ อ่ะดังนั้นมันจะไปเชื่อมโยงกับสมการสมการหนึ่งนะครับนั่นก็คือสมการหลักการอนุรักษ์มวลสาร ไอ้หลักการอนุรักษ์มวลสารมันจะบอกไว้ว่า มวลสารไม่มีทางสูญหายหรือเพิ่มขึ้นแต่มวลสารจะเคลื่อนย้าย จากตำแหน่งหนึ่งไปยังอีกตำแหน่งหนึ่ง นะครับหมายความว่าไงจากที่อยู่ท่อหกหุนท่อขนาดใหญ่นะครับ ช่วงอาจจะสั้น นะครับ ย้ายน้ำก็ไหลออกไปไปท่อสี่หุน นะครับท่อสี่หุนช่วงอาจจะยาวกว่าท่อหกหุน แต่เขาเรียกว่ามวลสารหรือน้ำหนักของน้ำจากท่อนี้ไหลไปยังอีกท่อนี้ มันก็ควรที่จะเท่ากัน มันต้องเท่ากันมันไม่ได้หายไปไหนเลยใช่ไหมครับแม้กระทั่งมันรั่วออก ไอ้น้ำที่รั่วมันก็ไม่ได้หายไปไหนแต่มันจะอยู่บนดิน หรือซึมลงไปในดิน นะครับ เป็นอย่างนี้นะครับแต่ส่วนใหญ่เราให้มองเป็นพื้นที่ปิด นะครับคิดง่ายๆมวลสารไม่มีทางหายไปไหนเลยนึกถึงเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับผมเอามีเงินหนึ่งร้อยบาทนะครับผมไปซื้อของ ผมได้ของมาเงินหนึ่งร้อยหายไหมไม่หายแต่ย้ายไปอยู่กับแม่ค้าถูกไหมครับดังนั้นหลักการง่ายๆครับอนุรักษ์มวลสารก็คือมวลสารไม่สูญหาย แต่ย้ายและเคลื่อนตำแหน่ง นะครับ โอเค ดังนั้นเมื่อมวลมันไม่สูญหายเราจะเอาสมการตัวนี้เป็นเกณฑ์และมาวิเคราะห์ได้ดังนี้ครับ อ่ะ มวลตัวที่หนึ่งกับมวลตัวที่สองนะครับจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งให้มันเท่ากันเพราะว่ามันไม่สูญหายนะครับจากสูตรเดิมที่เรา ที่เราเรียนมาตั้งแต่คลาสแรกนะครับความหนาแน่นเท่ากับ มวลส่วนด้วยปริมาตรในทางกลับกันครับก็มวลจะเท่ากับความหนาแน่นคูณอยู่กับปริมาตร นะครับได้ดังนี้ครับ อ่ะ และปริมาตรมันคือถ้าผมวงไว้นะครับด้านล่างบริเวณนี้ บริเวณนี้นี่สองจุด ไอ้ A ตรงนี้คือพื้นที่หน้าตัดในส่วนนี้ นะครับส่วน x เนี่ยคือความยาวของส่วนนี้ ทุกอันเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยมมันหาจากการเอาพื้นที่หน้าตัดคูณความยาวคูณความลึกหรือคูณความสูงเรียกตัวไหนก็ได้เหมือนกันนะครับถึงจะได้ปริมาตรออกมานะครับดังนั้นผมจะแปลงปริมาตรตรงนี้ให้เป็นดังรูปต่อไปนี้ครับ นะครับอ่ะก็จะเป็นโลคูณ เอ x A คือพื้นที่หน้าตัด x คือความยาวของพื้นที่นี้นะครับ เช่นท่อ พี วี ซี หกหุนอ่ะเหมือนเดิมเป็นรูปวงกลมพื้นที่หน้าตัดก็หาจาก พาย r กำลังสองหรือ พาย d กำลังสองส่วนสี่นะครับ อ่ะได้พื้นที่หน้าตัดแล้วเขาถามว่ามีปริมาตรเท่าไหร่ท่อนี้เราต้องไปดูความยาวท่อ ว่าท่อมันยาวเท่าไหร่ ถูกไหมครับ อ่านะครับสมมติท่อยาวหนึ่งเมตรก็ไปคูณกันหนึ่งท่อยาวสี่เมตรก็ไปคูณกับสี่ท่อยาวหกเมตรก็ไปคูณกับหกแค่นั้นนะครับส่วนฝั่งนี้ถ้ามันลดลง ถ้าต่อจากหกไปสี่เส้นผ่าศูนย์กลางก็จะกลายเป็นเส้นผ่าศูนย์กลางสี่หุน ใช่ไหมครับสี่หุนมันกี่เซน สี่หุนมันประมาณครึ่งนิ้ว นะครับครึ่งนิ้ว นะครับก็ประมาณ เซนเซนหนึ่งจุดสองห้าเซนติเมตรนะครับประมาณนี้นะครับเราก็ต้องไปดูว่าพื้นที่หน้าตัดของไอ้ เอ สอง เนี่ยกับความยาวของ ไอ้ท่อส่วนที่สองเนี่ยมันยาวเท่าไหร่ แล้วเราถึงจะเอามาหาในสมการตัวนี้ได้ นะครับ โอเคต่อครับและเนื่องจากก่อนหน้านี้ที่แบ่งชนิดของของไหลแบ่งตามเกณฑ์เวลานะครับผมเลยบอกว่าการไหลสัมพันธ์กับเวลา เลยนำเวลาเข้ามาหาร นะครับ จะได้รูปนี้ออกมาครับ เห็นไหมโอเคนะครับ ก็จะเป็นความหนาแน่นคูณพื้นที่คูณช่วงความยาวและก็หารด้วยเวลา นะครับทำไมต้องหารด้วยเวลาคำว่าอัตราการไหลมันเอาง่ายๆครับเวลาเปิดก๊อกน้ำ น้ำมันไหลใช่ไหมครับ เปิดใส่ถังสมมุติถังสิบลิตรเราจับเวลาดู สิบลิตรเนี่ย มันใช้เวลาเท่าไหร่ นี่คืออัตราการไหล สมมุติน้ำสิบลิตรคุณใช้เวลาไปแค่ หนึ่งนาที เห็นไหมมันก็เป็นสิบลิตรต่อหนึ่งนาที ถูกไหมครับเวลามาคำนวณอัตราการไหลนะครับอัตราการไหลจะสัมพันธ์กับปริมาตรหารด้วยเวลา นะครับ เอาไว้ใช้อะไรในอัตราการไหล สมมุติว่ามันเกิดอุทกภัยน้ำท่วมน้ำไหลน้ำป่าหรือน้ำอะไรก็ช่างมันไหลจากจุดหนึ่งมายังจุดหนึ่งนะครับเราสามารถวิเคราะห์ได้ว่ามันจะใช้เวลาด้วยอัตราการไหลเท่านี้เนี่ยมันจะใช้เวลาจากจุดนี้มาถึงจุดนี้จะมีปริมาณน้ำเท่านี้ เท่าไหร่และรู้ไปทำไมรู้ในใช้ในการอพยพ ผู้คนได้ ถูกไหมครับหรือแม้กระทั่ง เอาไปใช้ในการออกแบบสร้างว่าน้ำมันมีอัตราการไหลเท่านี้อยู่เสมอนะแต่นี่มันจะเป็นส่วนของวิชาไดนามิกนะครับก็ใช้ได้ในส่วนนั้น นะครับ โอเคนะครับ อ่ะ พอ พอมันเป็นรูปนี้ นะครับแน่นอนว่าเมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องความเร็วอันนี้มันน่าจะเป็นวิชาวิทยาศาสตร์นะครับวิทยาศาสตร์ตั้งแต่ฟิสิกส์ตั้งแต่สมัยมมปลายนะครับซึ่งอาจจะลืมไปแล้วนะครับลองไปหาดูได้นะครับ v เท่ากับ s ส่วน t v ตัวนี้คือความเร็ว หรืออัตราเร็วนะครับความเร็วหรืออัตราเร็วที่จริงความหมายมันต่างกันแต่ไม่อยากอธิบายนะครับ s ของเราก็คือระยะทางนะครับในที่นี้มันเป็น x นะครับหารด้วย t t คือเวลา นะครับดังนั้นความเร็วมันจะมีหน่วยเป็นเมตรต่อวินาทีนะครับ อันนี้เป็นเมตรนะครับ t เราให้เป็นนาที นะครับเมตรต่อวินาทีนี่คือหน่วยของความเร็วของเรา นะครับโอเค อ่ะพอเราแปลงรูปสุดท้ายเราจะได้รูปออกมาดังนี้ครับ อัตราการไหลนะครับอัตราการไหลจะเท่ากับ ความหนาแน่นคูณพื้นที่หน้าตัดคูณกับความเร็ว ความเร็วของน้ำครับออกมาเป็นอัตราการไหล นะครับ โอเค แต่ต้องจำรูปนี้ให้ดีๆนะครับเพราะว่ามันคือกฎการอนุรักษ์มวลสาร จากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งมวลต้องเท่ากันดังนั้นเครื่องหมายเท่ากับมีความสำคัญมาก นะครับดังนั้นสมมุติท่อหกหุนย้ายไปท่อสี่หุนตรงนี้ มันก็ต้อง มันก็ต้องเท่ากัน ถูกไหมครับ หายไปไม่ได้นะ โอเคนะครับ โอเค V ตรงนี้ให้เป็นความเร็วนะครับโอเคมาในส่วนของต่อไปนะครับ อ่าเมื่อกี้พูดถึงอัตราการไหลไปแล้วนะครับสรุปง่ายๆนะครับอัตราการไหลคือปริมาณของของไหลที่ไหลผ่านพื้นที่หน้าตัดใด ต่อหนึ่งหน่วยเวลานะครับ หน่วยเวลาเราใช้เป็นวินาทีนะครับ โอเคนะครับ เราจะได้สมการ เราจะได้สมการออกมาเป็นรูปนี้ครับ คือ Q เนี่ยคืออัตราการไหล อย่างนี้นะครับ Q คืออัตราการไหลนะครับ จะเท่ากับความหนาแน่นคูณพื้นที่หน้าตัดคูณกับความเร็วนะครับ จะได้ออกมาเป็นรูปนี้นะ โอเค ความเร็วนะครับ แล้วก็พื้นที่หน้าตัดนะครับ ผมถาม ถ้าในท่อท่อหนึ่งท่อน้ำเนี่ย น้ำประปาบ้านเรากลับไปท่อหกหุ่นท่อสี่หุ่นเมื่อกี้เนี่ย ของไหลเป็นชนิดเดียวกันไหม ของไหลเป็นน้ำเหมือนกันใช่ไหมครับ ของไหลเป็นชนิดเดียวกันแล้ว แสดงว่าในรูปนี้เนี่ย ท่อสี่หุ่นไปท่อหกหุ่น สิ่งที่เหมือนกัน สิ่งที่เหมือนกัน คืออะไรครับ โล ความหนาแน่น พื้นที่หน้าตัด หรือความเร็ว เป็นของไหลชนิดเดียวกัน แสดงว่าสิ่งที่เหมือนกันก็คือพื้นที่หน้าตัด ไม่ใช่สิ <laughs> พูดผิด คือความหนาแน่นนะครับ ขออภัยด้วยนะครับ ดังนั้นความหนาแน่นเท่ากัน จับสมการเท่ากับกัน เราสามารถตัดออกได้เลย ไม่ต้องเอาความหนาแน่นมาคิดในส่วนนี้นะครับ แต่ถ้าเป็นความหนาแน่นที่ไม่เท่ากันนะครับ ความหนาแน่นไม่เท่ากันก็ให้ใช้โลเข้ามามีส่วนด้วย ให้ใช้รูปนี้นะแต่ถ้าความหนาแน่นเท่ากัน หรือเป็นของไหลชนิดเดียวกัน ใช้อัตราการไหลเท่ากับ A คูณกับความเร็วได้เลยนะครับ พื้นที่หน้าตัดคูณความเร็วได้เลยนะครับ อัตราการไหลเท่ากับ เอ วี เห็นไหมโอเคนะครับ สูตรมีแค่นี้ครับ ในเรื่องการหาอัตราการไหล วันนี้เอาแค่เรื่องเดียวพอครับ ไม่ต้องไปถึง ที่จริงก็อยากลงหลายเรื่อง เดี๋ยวจะทำคลิปตามหลังไปให้นะครับ โอเค โอเคนะครับ ดังนั้นเขายังบอกอีกว่าความสัมพันธ์ของการการไหล ไม่ว่าจะเป็นไหลเข้าและไหลออกนะครับ ผลรวมของการไหลเข้ากับออกต้องมีค่าเท่ากันนะครับ ผลรวมใช้เป็นซิกมานะครับ ตัวนี้คือไหลเข้า ก้อนนี้คือไหลเข้านะครับ ก้อนนี้คือไหลออก โอเคนะครับ โอเค มองเห็นภาพชัดเจนยิ่งขึ้นครับ จากจุดที่หนึ่งนะครับ ดูที่จุดที่หนึ่งนะครับ จุดที่หนึ่งดูจากหัวลูกศร อะไรชี้เข้าหาจุดที่หนึ่งให้มันเป็นไหลเข้านะครับ อะไรที่ชี้ออกให้มันเป็นไหลออกนะครับ จะสังเกตเห็นว่า จุดที่หนึ่งนะครับ มี คิว หนึ่ง ไหลเข้ามานะครับ แล้วก็มี คิว สอง กับ คิว สาม ไหลออกไป แต่ไหลเข้าต้องเท่ากับไหลออก ดังนั้นมันจะได้สมการด้านล่างครับ ก็คือ คิว หนึ่ง เท่ากับ คิว สอง บวก คิว สาม นะครับ เช่นเดียวกันครับกับ จุดที่สองมีชี้มาจุดที่สองกี่เลขก็มีสองเลขก็คือ คิว สาม กับ คิว สี่ ถูกไหมครับก็เอาสองตัวนี้มาบวกกัน นะครับคือไหลเข้าส่วน คิว ห้า คิว หก ก็จะเป็นไหลออก นะครับหลักการมีเท่านี้ครับไหลเข้าเท่ากับไหลออก Q เท่ากับ เอ วี นะครับ โอเค เนื้อหาในหัวข้อแรกตัวนี้จบเพียงเท่านี้แล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตัวอย่างนะครับ โอเคนะครับ อ่ะตัวอย่างตรงนี้นะครับตัวอย่างที่หนึ่งนะครับเขาบอกว่าท่อ M มีพื้นที่หน้าตัด สามคูณสิบยกกำลังลบสาม นะครับ ตารางเมตรนะครับต่อกับท่อ N ที่มีพื้นที่หน้าตัดหนึ่งคูณสิบยกกำลังลบสามตารางเมตร ถ้าท่อทั้งสองวางอยู่ในแนวระนาบ และมีน้ำไหลเข้าท่อ M ด้วยความเร็ว ศูนย์จุดสาม นะครับดูจากรูปนะครับคือบริเวณนี้ ตรงนี้นะครับนี่คือท่อ M นะครับนี่คือท่อ M นะครับส่วนตรงนี้คือท่อ N นี่คือ M นี่คือ N นะครับ จงหาอัตราการไหลของน้ำ ในท่อทั้งสอง นะครับแล้วก็หาความเร็วที่ท่อ N นะครับเพราะโจทย์กำหนดมาแค่ ตรงนี้นะครับอันนี้คือ วี เอ็ม นะครับให้หา วี เอ็น และก็ คิว เอ็ม กับ คิว เอ็น นะครับให้หามา สามตัวนี้นะครับโอเคไปดูสมการกันครับ สมการที่ใช้นะครับอันดับแรกเราต้องหาอัตราการไหลก่อนนะครับว่าอัตราการไหลของสองจุดนี้ หายังไงนะครับ ในการจะหาสมการพวกนี้ได้เราจะต้องมีตัวแปรที่ทราบค่านะครับอย่างน้อยสองตัวนะครับมีสามมันมีสามตัวแปรเนาะมีอัตราการไหลมีพื้นที่ หน้าตัดแล้วก็มีความเร็ว นะครับดังนั้นผมเลือกใช้สมการ หาอัตราการไหลที่จุด M นะครับเนื่องจากจุด M มีทั้งความเร็วแล้วก็มีพื้นที่หน้าตัดนะครับดังนั้น ใช้สูตรนี้ได้เลยครับ Q เท่ากับ เอ วี ไม่ยากครับแทนสมการลงไปนะครับสามคูณสิบยกกำลังลบสามคูณอยู่กับ ศูนย์จุดสาม นะครับกดเครื่องคิดเลขนะครับกดออกมาได้คำตอบเป็นเก้าคูณสิบยกกำลังลบสี่ นะครับเอ่อถ้าใครมาเรียนคลาสที่แล้วจะบอกว่าเฮ้ย เลขยกกำลังมันไม่เท่ากันมันคูณกันได้หรอ ถ้าเป็นเลขยกกำลังคูณได้นะครับ คูณได้แต่บวกไม่ได้นะครับถ้าจะเอาบวกต้องให้ ตัวกำลังคูณนะครับ มันสูงกว่านี้เอ้ยมันมันต้องเท่ากันนะครับสิบยกกำลังตัวคูณต้องเท่ากัน นะครับ โอเคนะครับเมื่อได้อัตราการไหลแล้วนะครับเราไปดูจุดหนึ่งนะครับสมการการไหลต่อเนื่องเขาบอกว่า จะไหลจากจุดหนึ่งไปจุดหนึ่งมวลสารไม่หายไปดังนั้นอัตราการไหลต้องเท่ากันถูกไหมครับก็เลยบอกว่า คิว เอ็ม จะเท่ากับ คิว เอ็น นะครับดังนั้นตอบได้เลยครับว่าอัตราการไหลของทั้งสองตัวจะเท่ากับเก้าคูณสิบยกกำลังลบสี่ นะครับ อ่ะ พอเรารู้แล้วว่า คิว เอ็น เท่ากับเท่าไหร่นะครับรู้แล้วว่าพื้นที่หน้าตัดของ N เท่ากับเท่าไหร่เราแทนค่าในสมการนะครับกับเศษกับส่วนกับส่วนสูตรนะครับบางคนก็กลับไม่เป็นนะครับ จาก Q เท่ากับ เอ วี ต้องการหา V ทำให้ V อยู่คนเดียวนะครับก็ดึง A ดึง A ที่อยู่ตรงนี้ไปหารนะครับก็จะได้ รูปนี้ออกมานะครับก็จะได้ตามสมการนี้ โอเคนะครับ อ่ะ ความเร็วที่จุด N จะเท่ากับอัตราการไหลที่จุด N หารด้วยพื้นที่หน้าตัดของจุด N นะครับก็แทนค่าไปในสมการได้เลยนะครับได้คำตอบออกมาเป็น ศูนย์จุดเก้า เมตรต่อวินาทีจบครับแค่นั้นเอง นะครับ โอเคอันนี้มันเป็นการไหลในท่อนะครับมันยังเป็นทางน้ำปิดอยู่นะครับยังไม่ได้ เข้าสู่ทางน้ำเปิดเป็นน้ำเปิดก็จะเป็นรูปแบบหนึ่งนะครับ โอเคนะครับมาดูข้อที่สองนะครับ ข้อที่สองเขาบอกไว้ว่าถังเก็บน้ำใบหนึ่งมีน้ำเข้า จากท่อเส้นหนึ่งนะครับด้วยความเร็ว ห้า เมตรต่อวินาทีขณะเดียวกันมีน้ำไหลเข้าจากด้านบนด้วยมีการเปิดก๊อกน้ำใส่ด้านบนนะครับด้วยอัตราการไหล ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์จุดศูนย์สอง ซี เอ็ม เอส ซี เอ็ม เอส มันย่อมาจาก Cubic Meter per Second นะครับหรือลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนั่นเอง นะครับตัวย่อมันก็คือ m กำลังสามส่วนวินาทีแหละนะครับ ถ้าระดับน้ำในถังคงที่จงหาความเร็วของน้ำในท่อน้ำออกนะครับเขาให้หาความเร็วของบริเวณนี้ นะครับโอเค อ่ะมาเลยนะครับไม่ยากนะครับข้อนี้นะครับ จากสมการนี้นะครับการไหลต่อเนื่องน้ำเข้าก็ต้องเท่ากับน้ำออก โอเคนะน้ำเข้าเท่ากับน้ำออก กับสมการนะครับ ในการหานะครับน้ำเข้ามันมีอยู่สองทางนะครับก็คือ ทางก๊อก ทางที่หนึ่งทางนี้ทางที่สอง ถูกไหมครับ ทางนี้เป็น Q มาให้ตายตัวอยู่แล้ว นะครับแสดงว่าเราก็สามารถแทนสมการตรงนี้ได้เลยแต่ตรงนี้เขาให้ค่าความเร็วกับเส้นผ่าศูนย์กลางมานะครับดังนั้นเราก็ต้องแปลงในส่วนนี้ให้เป็นอัตราการไหลนะครับ โอเค อ่ะแทนค่าลงไปในสมการครับ นะครับอันนี้ผมใช้สูตรเป็น พาย d กำลังสองส่วนสี่นะครับในรูปนี้นะครับ v เท่ากับห้า v เท่ากับห้า ปึ๊บ นะครับจับเครื่องหมายเท่ากับนะครับ v ไม่รู้ค่าติดเครื่องหมายไว้นะครับค่า a รู้แล้วก็แทนลงไปกดเครื่องเลขออกมานะครับ อ้าว โอเคนะครับ ต่อนะครับ โอเคนะครับ กดเครื่องเลขออกมานะครับได้ค่าความเร็วที่จุดน้ำออกนะครับเป็น v เท่ากับ สามจุดแปดศูนย์ เมตรต่อวินาทีนะครับ โอเค มาตัวอย่างสุดท้ายนะครับตัวอย่างสุดท้าย นะครับเป็นตัวอย่างที่สามนะครับท่อส่งน้ำมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางเจ็ดสิบห้ามิลลิเมตรเจาะรูน้ำพุสามรูโดยให้อัตราการไหลที่ผ่านแต่ละรูเท่ากับสิบห้าลิตรต่อวินาที นะครับหนึ่งวินาทีนะไหลได้ตั้งสิบห้าวิ นะครับจงหาความเร็วระหว่างน้ำพุ แต่ละรู นะครับ ง่ายๆนะครับด้วย วิธีการนี้ครับ ผมเขียนมาอยู่แล้วนะครับรูที่หนึ่งรูที่สองรูที่สามนะครับเรามาเริ่มจากรูที่หนึ่งกันก่อนนะครับ รูที่หนึ่งนะครับเขามีน้ำไหลออกมาด้วยอัตราการไหลสิบห้าลิตรต่อวินาทีใช่ไหมครับดังนั้นเมื่อเรารู้ รู้อะไรมั่งตอนนี้เรารู้อะไรมั่งเรารู้ว่าเขาให้ A มาใช่ไหมครับให้เส้นผ่าศูนย์กลางมานะครับหา A ได้เส้นผ่าศูนย์กลาง หา A ได้ นะครับ เขาต้องการหา V นะครับเขากำหนด Q มาใช่ไหมครับโอเคถ้างั้นเราก็แทนค่าในสมการอย่างนี้ได้เลย นะครับ นี่จบง่ายๆนะครับไม่มีอะไรยากเลยนะครับไปตัวที่สองนะครับแต่ตัวที่สองมันจะต้องคิด จุดที่ไหลออกก่อนหน้านี้ด้วย นะครับน้ำจะต้องแรงขึ้นกว่าจุดแรกนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถส่งมาแล้วผ่านไปได้เลย นะครับดังนั้นก็เลยต้องเอา ไอ้ที่จุด คิว สอง เนี่ย นะครับสองตัวนี้ก็เลยต้องเอามา บวกกันนะครับก็จะได้จากสิบห้า สิบห้าบวกสิบห้าก็เลยกลายเป็นสามสิบนะครับจากนั้นก็เข้าสู่สมการรูปแบบเดิมนะครับก็เอา Q ส่วนด้วย A นะครับก็ได้คำตอบออกมาเป็น หกจุดเจ็ดศูนย์ เมตรต่อวินาที สุดท้ายเหมือนกันครับก็บวกทับซ้อนมันนะครับก็ได้ตามรูปด้านล่าง นะครับ นะครับทำไมถึงไม่คิดแต่ละจุดว่ามันเป็นอย่างนั้นเลยอย่างว่าครับตามหัวลูกศรนะครับมันมีน้ำเข้าบริเวณนี้แน่นอนว่าก่อนที่จะส่งถึงจุดต่อไปได้มันจะต้องสูญเสีย สูญเสียน้ำในบางส่วนไปนะครับมันก็ต้องส่งแรงดันให้มากกว่าเดิมเพื่อให้อัตราการไหลมันยังคงเดิมอยู่ นะครับ เอาง่ายๆนะครับหลักการตัวนี้ก็คือ เมื่อมวลสารมันไม่หายไปนะครับจากจุดหนึ่งไปยังจุดหนึ่งไม่ว่าท่อคุณจะขนาดใหญ่กว่าหรือเล็กกว่า อัตราการไหลมันต้องเท่ากันเสมอ ยกเว้นในกรณีที่มีการเพิ่มแรงดันมันเข้าไป นะครับมีการเพิ่มปั๊มมีการเพิ่ม กำลังให้มันไหลแรงขึ้น อันนี้ก็อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เราแค่สมมุติเสียบก๊อกแล้วเปิดน้ำอะครับ การไหลในท่อน้ำของสองชนิดนะครับ จะต้องเท่ากันนะครับ ถ้าก๊อกใหญ่ ก๊อกใหญ่ก็จะไหลช้า เพราะว่าพื้นที่มันเยอะอยู่แล้วใช่ไหมครับ ส่วนก๊อกเล็กก็จะไหลแรงหน่อยนะครับ เพราะว่าพื้นที่มันน้อยนะครับ เอาง่ายๆนะครับ วัดจากการบีบนี่ก็ได้ แต่การบีบมันเป็นการเพิ่มแรงดันมากกว่านะครับ การบีบคือการลดพื้นที่หน้าตัดตอนรดน้ำต้นไม้นะครับ บีบสายยางใช่ไหม น้ำก็จะดูไหลแรงขึ้นนะครับ เพราะพื้นที่หน้าตัดมันเป็นยังไง มันเล็กลงนะครับ แต่อัตราการไหลมันก็ยังเท่าเดิมนะ แต่มันไหลแรงขึ้นนะครับ เห็นไหม ความเร็วของน้ำก็จะพุ่งมากยิ่งขึ้นนะครับ จำง่ายๆนะครับของเรื่องนี้ ใหญ่ไหลช้าเล็กไหลแรงนะครับ มีเพียงเท่านี้นะครับสำหรับหัวข้อนี้นะครับ ก่อนจากกันนะครับ ทิ้ง assignment ไว้สามข้อนะครับ ตามนี้เลยนะครับ ยังไม่ได้กำหนดเวลาส่งนะครับ น่าจะเป็นภายในวันนี้นะครับ ส่งช้าหักคะแนนคุยกันแล้วนะครับ ยกเว้นสัปดาห์ที่หนึ่งโอเคนะครับ ละเอียดนะครับ ละเอียดมันไม่ยากนะครับ ทำตามตรงนั้น ทำตามที่บอก ก็ออกได้เลยนะครับ เนื้อหาในส่วนที่ลงในวันนี้อาจจะน้อยไปหน่อยนะครับ เพื่อเดี๋ยวจะเพิ่มเติมให้ในส่วนของสมการพลังงานนะครับ ของแบร์นูลี่นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างจะสำคัญอยู่นะครับ น่าจะส่งไปไม่เกินวันพุธถ้าไม่ลืมนะครับที่จริงผมทำไว้แล้วแหละ สมการพลังงานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นออยเลอร์หรือสมการของแบร์นูลี่นะครับ โอเคนะครับ ก็ขอให้ตามงานกันทุกคนนะครับ มีงานครบจบแน่นอนนะครับ ไม่เรื่องมากนะครับ ส่งงานเหมือนเดิมนะครับ ใน Google Classroom ไม่ส่งในคอมเมนต์นะนะครับ ไม่ส่งในคอมเมนต์นะครับ ส่งในไฟล์งานนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ขอบคุณที่รับฟังนะครับ เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ